สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คันธมองคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก สอง อี พี อี พี หนึ่ง สอง คู่ในศึกกัลโช่เซเรียบราซิล อี พี สอง สอง คู่ในศึกอาร์เจนตินาพรีเมียร์ลีก และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สอง ศึกอาร์เจนตินาพรีเมียร์ลีก สอง คู่ ติเกรกับเบลเรต และก็ราซิ่งคลับกับบารากัส ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นที่เกมคู่แรกครับ เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปติเกรกับเบลเรต นะศึกอาร์เจนตินาพรีเมียร์ลีกครับแข่งขันกันต่อเต็งสาม ติเกรเจ้าบ้านต่อที่ปอปาลบห้า ติเกรกับเบลเรตสองทีมนี้อยู่ในโซนครึ่งตารางล่าง และอยู่ในช่วงท้ายๆด้วย ติเกรเป็นทีมอันดับที่ ยี่สิบ ของตารางครับ มีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนน ผลงาน ห้า เกมหลังสุดดูไม่ดีเท่าไหร่ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ในขณะที่เบลเรตเป็นทีมอันดับที่ ยี่สิบห้า ของตารางครับ มีอยู่ สิบแปด คะแนน ผลงาน ห้า เกมหลังสุดก็ไม่ดีเท่าไหร่เหมือนกัน ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม เรียกว่าบอลโซนเดียวกันแย่ด้วยกันทั้งคู่มาเจอกันเอง สามแต้มเต็มถือว่ามีความสำคัญต่อทั้งสองฝั่ง นะ แล้ววันนี้จะออกทางไหนล่ะ ปรากฏว่าวันนี้ครับ เมื่อมันส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าเจ้านั้นเชื่อใจติเกร มีการปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้าน สี่ จาก ห้า ราย ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านนะ ในขณะที่โอกาสเสมอปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด โอกาสทีมเยือนชนะ โอกาสทีมเยือนปรับเพิ่มขึ้น สาม ลดลง สอง เพราะนั้นหลักๆก็คือเจ้าเนี่ย อย่างแรกเลยคือไม่เชื่อว่าเกมคู่นี้จะจบด้วยการเสมอกันไปก่อนเลย เพราะโอกาสเสมอเจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด แต่ถ้าจะมีฝั่งหนึ่งมาในชนะเจ้าเชื่อติเกรเจ้าบ้าน อย่างเห็นได้ชัดครับ สี่จากห้ารายปรับราคาลดลงนั่นเอง และตัวแฮนดิแคปก็ชี้บอลต่อ เมื่อติเกรต่อปอปาเลทนี้เจ้าทั้งห้ารายปรับราคาลดลงในฝากฝั่งเจ้าบ้านบอลต่อครบครบถ้วนนะ ครบถ้วนเลย ในขณะที่บอลรองก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นครบถ้วน เพราะนั้นทั้งพูทั้งแฮนดิแคป เชื่อใจเจ้าบ้านติเกรครับจะเอาชนะได้ในเกมนี้ วางใส่ต่อติเกร เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่งครับใน อี พี สอง ศึกอาร์เจนตินาพรีเมียร์ลีก คู่ต่อไป เช็คข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคปราซิ่งคลับ กับบารากัส นะแข่งขันกันต่อติงสี่ครับ สนนราคาให้ราซิ่งคลับเป็นต่อที่ครึ่งควบลูกลบห้า ลาซิ่งคลับเป็นทีมอันดับที่สิบสี่ อันดับที่สิบสี่นะมีอยู่ยี่สิบหกคะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดของลาซิ่งคลับ เอ่อ แหมเริ่มจำไม่ได้เหมือนกันลาซิ่งคลับผลงานห้าเกมหลังสุด เอ่ออ่าผมจำไม่ได้อ่ะ แต่ว่ามันค่อนข้างดีอยู่นะดีอยู่ดีอยู่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะ ส่วนบารากัส บารากัสนี่เป็นทีมอันดับที่สิบเก้า สิบเก้านะครับมีอยู่ยี่สิบสามคะแนนครับมีคะแนนห่างจากลาซิ่งสามคะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดก็ชนะหนึ่ง ชนะหนึ่งเสมอสาม แพ้หนึ่งโอเคบารากัสนี่ห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่ง ส่วนลาซิ่งครับเนี่ยห้าเกมหลังสุดผมขอแก้นะ มันคือชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะไม่ใช่ชนะสามนะ เพราะนั้นผลงานดูแล้วเนี่ยแพ้น้อยด้วยกันทั้งคู่ ในช่วงห้าเกมหลังเนี่ยลาซิ่งครับก็แพ้เกมเดียว บารากัสก็แพ้เกมเดียว เพียงแต่ว่าผลชนะลาซิ่งครับมากกว่า นะเพราะว่าชนะสองเสมอสองส่วนบารากัสชนะหนึ่งเสมอสาม นะมาเจอกันเกมนี้แต้มห่างกันสามคะแนน อันดับสิบสี่กับสิบเก้า อย่างไรก็ตามราคาก็ต่อแพงอยู่ใช่เบา ส่องพูดูแฮนดิแคปกันสิ วันนี้เจ้าทั้งห้ารายยังไง ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายไม่เชื่อใจเจ้าบ้านหลังซิงครับครับ ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลยห้ารายครบถ้วน ในขณะที่ ช่องเสมอและช่องทีมเยือน มีการปรับราคาลดลง สี่จากห้าราย ทั้งช่องเสมอทั้งช่องทีมเยือนคือเชื่อใจโอกาสเสมอกับโอกาสทีมเยือนนั่นเองครับสำหรับเจ้าทั้งห้าราย แฮนดิแคปเป็นราคาราซิครับเจ้าบ้านต่อที่ครึ่งควบลูก เลนนี้เจ้าบ้านมาต่อเจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลยห้าราย ในขณะที่บอลองก็ปรับราคาลดลงหมดเลยทั้งห้าราย เพราะนั้นทั้งภูทั้งแฮนดิแคป ยืนยันเชื่อใจทีมเยือนบารากัส จะไม่แพ้ในเกมนี้ สวนรองบารากัสเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สอง ของ อี พี สอง ศึกอาร์เจนตินาพรีเมียร์ลีกครับ เพราะนั้นวันนี้ ในศึก อาร์เจนตินาพรีเมียร์ลีกใน อี พี สอง นะสองคู่ คู่แรกเนี่ยติเกรกับบาเรต นะให้วางใส่ต่อเจ้าบ้านติเกนะ เป็นเป็นตัวสิบดาวราคาถูกๆนะปอปา นะน่าจะผ่านได้สบายๆ คู่ที่สองราซิ่งครับกับบารากัสนะราซิ่งครับต่อครึ่งกับลูกส่วนรองบารากัสครับเป็นสิบดาว ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง ศึกกัลโช่เซเรียเอฝากรบกวนฟังด้วย ขอบพระคุณครับ